พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ สอง คู่ สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษคัดเน้นทั้งหมด สอง คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มของเราไปดูหน้าช่องได้เลยนะครับ มาเข้ากลุ่มกับเราได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ก็เปิดหัวไปที่ทางไบรตันแอนด์โฮฟเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเอง ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มไบรตันเนี่ยถามว่าเกมโดยรวมเป็นไงครับก็ยังดูย่ำแย่อยู่นะครับผมฟอร์มยังดูแกว่งๆอยู่ชนะเสมอแพ้ชนะเสมอแพ้ครับโดยการแข่งขันห้าเกมเนี่ยเขาชนะไปสองครับเสมอไปสองและแพ้ไปหนึ่งแต่ถ้าให้มองเรื่องเกมในบ้านเดียวเขาถือว่าดูโดดเด่นเหมือนกันครับโดยการที่แข่งขันมาแล้วถึงแปดนัดนะผมไม่แพ้ใครเลยแต่เสมอไปถึงสี่ครับและชนะไปสี่กับการกระทำสเปอร์ครับที่ฟอร์มโดยรวมถามว่าเป็นไงก็ต้องฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วแหละเพราะว่าสามนัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยเขาชนะหมดเลยครับชนะนิวคาสเซิลชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์และเอเวอร์ตันมาได้นะครับแต่ถ้าให้มองเรื่องความพร้อมครับก็ยังน่าเป็นห่วงของทางไบรตันแอนด์โฮฟมากกว่าในเรื่องของโซลิมาร์นะครับผมหรือเอสตูบิยาวนะทาเล็กนัมตี้นะครับอารัมเวกเตอร์หรือจะเป็นในเรื่องของเชลเวลแมนก็ยังไม่พร้อมนะเอ็นซีโซอันซูฟาติอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีข่าวว่ามิโตมะก็ต้องมารอเช็คฟิตอีกกับกันกับสเปอร์ครับก็ยังขาดเหมือนเดิมครับในเรื่องแดนกลางส่วนใหญ่อย่างบิซูมาครับเจมแมดดิสันนะเป็นชันคูเซซิยงหรือเป็นทางโซโลมอนที่ยังไม่พร้อมครับแต่ที่เหลือมันก็กลับมาแล้วเหมือนกันนะครับผมอย่างโรเมโรก็มีข่าวว่าต้องรอเช็คฟิตอีกอย่างหนึ่งนะผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องมาตรฐานโดยรวมแล้วนะครับการที่เล่นในบ้านไบรตันมันมีความน่ากลัวอยู่แล้วนะผมการที่เจอไบรตันในบ้านนะผมมองว่าสเปอร์อาจจะผ่านไปไม่รอดนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าไบรตันแอนด์โฮฟดูน่าลุ้นดูน่ากดดูน่าเชียร์มากกว่านะครับนัดนี้ขอมองที่ทางไบรตันแอนด์โฮฟได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้นะครับผมเป็นอาร์เซนอลนะผมเปิดบ้านต้อนรับกันไปกับทางขุนค้อนเวสต์แฮมของน้ำมอยนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าทางคู่นี้ก็ใช้คำว่าลอนดอนดาร์บี้เลยเพราะว่าในเรื่องของอาร์เซนอลเนี่ยถามว่าเรื่องฟอร์มดีกว่าไหมนะครับผมก็แอบฟอร์มแอบดูโดดเด่นกว่าทางเวสต์แฮมนิดนึงนะผมแต่ว่าในเรื่อง head to head คู่นี้นะผมในสองฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเกมเจ้าบ้านนะครับผมของทางเวสต์แฮมเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางอาร์เซนอลนะครับผมชนะไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งในบอลถ้วยนั่นเองแต่ถ้ามองในเรื่องสถิติของทางอาร์เซนอลแล้วนะครับผมก็ให้เกมหลังสุดก็ชนะไปสองครับเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งแต่ถ้าพูดตามตรงว่าเกมในเอมิเรตเนี่ยก็ถือว่าดูโดดเด่นครับโดยการแข่งขันมา ยี่สิบ นัดเนี่ยก็แพ้เพียงแค่นัดเดียวแพ้กับไบรตันแอนด์โฮฟนั่นเองแต่ถ้าให้มองกลับกันกับทางเวสต์แฮมครับก็ต้องถามว่านัดล่าสุดชนะแมนยูมาได้ก็จริงนะผมแต่ส่วนมากจะโดดเด่นเรื่องเกมในบ้านแต่เกมไปเยือนไม่ค่อยโดดเด่นครับแพ้มาแล้วสองนัดติดแพ้ฟูลแลมนะครับผมถึงห้าประตูศูนย์แล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลห้าประตูหนึ่งแพ้เยอะจัดๆนะครับผมแล้วก็ในเรื่องตัวความพร้อมครับอาร์เซนอลก็จะขาดแค่คายฮาแวร์ตกับโทมัสพาทีนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของฟาบิโอเวียร่าแนวรับเนี่ยโทมิยาสุกับทิมเบอร์ครับที่ยังไม่พร้อมกับกันกับทางเวสต์แฮมครับที่ขาดไปเนี่ยมิเคลอันโตนิโอครับหรือจะเป็นในเรื่องของนายเยอะเกิร์ตนะครับผมที่ยังไม่พร้อมแต่ที่เหลือก็พร้อมหมดเท่ากับว่าในเรื่องความพร้อมก็แอบดูดีทั้งคู่แต่ต้องบอกเลยว่าการที่เวสต์แฮมนะครับผมมาเจอกับทางอาร์เซนอลวันนี้นะครับผมที่เอมิเรตด้วยก็อาจจะเป็นเรื่องยากครับที่จะต้านอาร์เซนอลได้แต่แฮนดิแคปที่เปิดมาครับอาร์เซนอลดูเปิดเวอร์ไปหน่อยนะครับผมต้องจบให้ได้ถึงสองประตูนั้นแต่ผมมองว่ามาตรฐานเวสต์แฮมเกมไปเยือนยังดูแย่มากเกินไปแต่ผมมองว่าอาจจะมีในเรื่องของลูกสวนได้บ้างนะผมอาจจะมีหนึ่งประตูให้เห็นก็เลยมองว่าคู่นี้สกอร์สูงดูได้ลุ้นมากที่สุดแล้วครับจิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับ อ่าวันนี้ก็จับไปเน้นทั้งหมด สอง คู่นะครับ ตัวแรกก็มองไปที่ทางไบรตันแอนด์โฮฟตัวที่ สอง มองไปที่สูงคู่อาร์เซนอลนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ